จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะก็ได้รวมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มีการแต่งตั้งคณะทำงานชุดเฉพาะกิจเพื่อป้องกันและก็ปราบปรามการกระทำความผิดของบุคคลต่างด้าวที่เข้ามาประกอบกิจการหรือว่าดำเนินกิจกรรมที่ผิดกฎหมายค่ะ แรกตะวานีค่ะที่สถานีตำรวจภูธรเมืองสุราษฎร์ธานีพลตำรวจตรีสรัญยูชำนาญราชค่ะรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 8เป็นตัวแทนนะคะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านได้มาแถลงข่าวถึงกรณีที่ว่ามีกระแสข่าวทางสื่อสังคมออนไลน์ค่ะเกี่ยวกับกรณีที่มีชาวต่างชาติเนี่ยนะ
อืม
ใช้บริษัทนอมินีเพื่อจะถือครองที่ดินในพื้นที่เกาะสมุยเกาะพังงานจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยโดยทางตำรวจได้มีการประสานงานไปกับทางจังหวัดค่ะเพื่อดำเนินการตามแผนปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามคนร้ายข้ามชาติอย่างแรงด่วนการมีการบูรณาการทำงานรวมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ค่ะการประกอบไปด้วยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 8 ตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีและก็ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองพร้อมทางประสานกับนายธีรุสุภวิบูลย์พ้นค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งก็ได้แต่งตั้งคณะทำงานชุดเฉพาะกิจเพื่อป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดของบุคคลต่างด้าวที่เข้ามาประกอบกิจการหรือว่าดำเนินกิจกรรมที่ผิดกฎหมายเนี่ยค่ะก็ประกอบไปด้วยตัวแทนจากกรมที่ดินกรมพัฒนาธุรกิจการค้าและการหน่วยงานด้านความมั่นคงเพื่อจะมาตรวจสอบกรณีนี้อย่างจริงจังค่ะ
ครับคณะทำงานชุดเฉพาะกิจดังกล่าวจะดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลนะครับและก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติใน4ด้านนะครับตั้งคณะทำงานเฉพาะกิจรวมนะครับเพื่อตรวจสอบการถือครองที่ดินโดยนิติบุคคลต่างด้าวและการดำเนินธุรกิจนะครับที่อาจจะเข้าข่ายหลีกเลี่ยงกฎหมายนะครับตรวจสอบเส้นทางการเงินนะครับและก็เอกสารประกอบธุรกิจนะครับเพื่อพิสูจน์การถือหุ้นที่แท้จริงของบริษัทที่มีชาวต่างชาติเป็นผู้ลงทุนครับและก็เข้มงวดนะครับการอนุญาตการทำงานของคนต่างด้าวรวมกับกระทรวงแรงงานนะครับเพื่อป้องกันการประกอบอาชีพผิดกฎหมายและก็ดำเนินคดีอย่างเด็ดขาดนะครับกับผู้กระทำผิดให้การสนับสนุนนะครับรวมถึงเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
อืม
จากผลการปฏิบัตินะครับของตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีมีการกวดขันปราบปรามผู้กระทำความผิดบุคคลต่างด้าวและอาชญากรรมข้ามชาติในตั้งแต่ตุลา67นะจนถึงกันยา68ที่ผ่านมาเนี่ยถึง 2,001 คดีนะครับแล้วก็มีการจับกุมคดีที่เกี่ยวข้องกับนอมินีถึง 18 คดีในเดือนกรกฎาคม67ถึงตุลา68นะครับโดยพื้นที่ที่พบความผิดสูงสุดคือสภ.เกาะงันและก็สภ.บ่อผุดเกาะสมุยนะครับซึ่งการจับกุมธุรกิจที่เกี่ยวกับการค้าที่ดินโรงแรมวิลล่ามากที่สุดครับ
ค่ะ
รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 8ก็ได้กำชับหัวหน้าสถานีตำรวจนะครับให้ตรวจสอบกวดขันและจับกุมสิ่งผิดกฎหมายรวมถึงประสานงานกับสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเพื่อตรวจสอบสถานที่พักและก็ตั้งจุดจับกุมบุคคลต่างด้าว
อืม
ที่กระทำผิดกฎหมายเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยและก็สร้างความเชื่อมั่นให้แก่ประชาชนและก็นักท่องเที่ยวต่อไปครับเราไปฟังเสียงของท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 8ครับ
ครับเรื่องนี้ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ท่านได้ มีคำสั่งนะครับ ตั้งคณะทำงานนะครับที่ ดำเนินการกับ บุคคลต่างด้าวที่เข้ามาในราชอาณาจักรนะครับและก็ประกอบกิจการที่ผิดกฎหมายนะครับ ซึ่งท่านก็มีเป้าหมายอยู่ใน 4 ด้านนะครับก็คือ 1. ตั้งคณะทำงานเฉพาะกิจในพื้นที่นะครับเพื่อตรวจสอบการถือครองที่ดินโดย ที่บุคคลต่างด้าวนะครับและก็2นี่มีการตรวจสอบเส้นทางการเงินนะครับเพื่อพิสูจน์การถือหุ้นที่แท้จริงของบริษัทนะครับและก็3มีการเข้มงวดการอนุญาตทำงานคนต่างด้าวนะครับ โดยร่วมกับตำรวจตรวจคนเข้าเมืองกระทรวงแรงงานนะครับแล้วก็4ก็คือดำเนินคดีอย่างเด็ดขาด ทั้งผู้ทำความผิดและก็ผู้ให้การสนับสนุนครับตรงนี้ก็เป็นความมั่นใจนะครับที่ว่าทางจังหวัดเนี่ยนะครับท่านได้ดำเนินการอยู่แล้วแล้วก็ตำรวจก็เป็นส่วนหนึ่งในคณะกรรมการชุดนี้ครับ